เขาแสดงออกไม่เก่งหรือว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีใจให้กับเรา เรามาดูไพ่ไปพร้อมๆกันนะคะ คำทำนายเป็นพลังงานรวมนะคะไม่ใช่เป็นการดูดวงส่วนตัวนะเพราะฉะนั้นคำทำนายไม่สามารถที่จะตรงกับทุกท่านได้นะคะ เขาแสดงออกไม่เก่งหรือว่าจริงๆแล้วเขาไม่ได้มีใจให้กับเรา เรามาดูนะคะว่าพลังงานตัวเขานะ ได้ไพ่คิงไม้ ได้ไพ่สี่เหรียญ ได้ไพ่สองดาบ ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมา ได้ไพ่หกดาบ ได้ไพ่แฮงแมนนะคะคนคนนี้จะเป็นคนทางไกลเป็นคนเป็นรักทางไกลนะคะสำหรับเขาแล้วเนี่ยนิสัยตัวตนของคนคนนี้นะข้อดีของเขานะคะเขาเป็นคนที่มีเหตุผลค่อนข้างสูงมากๆนะคะแล้วก็ถ้าในเรื่องของการใช้ชีวิตของเขาเขาเป็นคนที่เน้นในเรื่องของการทำงานเป็นคนที่ชอบทำงานเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับการทำงานชีวิตเขาในแต่ละวันเขาจะอยู่กับงานของเขาเป็นหลัก นะคะและที่สำคัญคนคนนี้เป็นคนที่มองการไกลเป็นคนที่มองอนาคตเป็นคนที่มีเป้าหมายในชีวิตนะคะก็เป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่จะต้องมีการคิดมีการวางแผนนะคะในทุกๆเรื่องในชีวิตของเขาคิดแล้วค่อยลงมือทำคิดแล้วค่อยตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการงานการเงินหรือแม้แต่ในเรื่องความรักก็ตามแต่ถ้าเป็นในเรื่องความรักสำหรับคนคนนี้แล้วเนี่ยเป็นเรื่องรองจากเรื่องงานเขาให้ความสำคัญในเรื่องของการงานในเรื่องของความสำเร็จมากกว่าในเรื่องของความรักยิ่งถ้ากับในเรื่องความรักนะคะเรียกว่าวันๆเนี่ยเขาแทบจะไม่ค่อยมีเวลาคุยด้วยเลยนะคะต่อให้เขาคบเรามานานแค่ไหนก็ตามนะคะเขาก็ยังเป็นคนแบบนี้ของเขาถ้าในเรื่องความรักความสัมพันธ์คือเรื่องรองว่างแล้วค่อยคุย ถ้าระหว่างวันเนี่ยของเขาถ้าเขาไม่ได้คุยกับเราก็แสดงว่าเขายุ่งอยู่เขาอยู่กับงานเขาจะมีแค่นี้นะคะว่างก็มาคุยถ้าเขาไม่ว่างก็คือเขาอยู่กับงานของเขา เพราะฉะนั้นถ้าจะคบหากับคนคนนี้อาจจะต้องเรียนรู้จากนิสัยของเขา ถ้าเราเรียกร้องอะไรมากเกินไปในความสัมพันธ์นี้ต้องบอกเลยว่าเขาไม่ค่อยโอเค นะคะเขาจะมองแต่ว่าถ้าจะรักเขาถ้าจะคบกับเขาหรือถ้าจะเป็นความรักที่ดีสำหรับเขาแล้วเนี่ยคนคนนั้นจะต้องเป็นคนที่มีความเข้าอกเข้าใจในตัวเขาด้วยนะคะแล้วความสัมพันธ์คุณกับเขาเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยมีความชัดเจนอะไรให้กับคุณ นะคะแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่เขาไม่ค่อยมีเวลาได้คุยกับเราด้วยนะคะความสัมพันธ์มันไม่ค่อยมีการพัฒนามันไม่ค่อยมีการขยับไปไหนเลย มันเหมือนแบบว่าการคุยกันการรู้ทำความรู้จักกันเนี่ยค่อนข้างจะน้อยมากๆนะคะ ใครที่จะคบกับคนคนนี้จะต้องมีความอดทนและมีความเข้าใจเขาสูงมากไม่เช่นนั้นแล้วความสัมพันธ์จะไปไม่รอดบางคนอาจจะคิดคือถ้าเป็นคนที่คิดมากเนี่ยก็จะมองว่าเขาไม่ได้ใส่ใจเขาไม่ได้มีใจนะคะซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์กับคนคนนี้คุณอาจจะต้องมีความอดทนและรู้จักรอคอยนะคะคราวนี้เรามาดูนะคะว่าแล้วจริงๆเนี่ย เขาแสดงออกไม่เก่งหรือว่าเขาไม่ได้มีใจให้กับเรา ได้ไพ่10เหรียญนะคะ ได้ไพ่สี่ถ้วยค่ะ แล้วก็ได้ไพ่10ถ้วยนะคะถ้าจะบอกว่าเขาไม่มีใจให้กับเราก็คงจะไม่ใช่เพียงแต่อย่างที่บอกนะคะว่าการแสดงออกของเขาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกในลักษณะที่ว่าจะต้องคุยกันตลอดเวลาจะต้องมาเจอกันตลอดเวลาหรืออะไรอย่างนั้นไม่ใช่สำหรับเขาแน่นอน นะคะ การที่เราไปงอนเขาหรือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่า น้อยใจเขานะคะ สิ่งเหล่านี้มันไม่ได้ช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาดีขึ้นการงอนการน้อยใจนะคะไม่ได้ทำให้เขาหันมาสนใจเรามากขึ้นไม่ใช่เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าจะไปต่อกับเขานะคะถ้าถามว่าโอเคเขามีใจให้เราไหมเขามีใจให้เรา นะคะแต่ในขณะเดียวกันเราก็จะต้องไม่ไปเรียกร้องอะไรจากเขามากจนเกินไปโดยเฉพาะในเรื่องของเวลาให้มาใส่ใจเราบ้างมีเวลาให้กับเรามากขึ้นบ้างอะไรแบบนี้เขาอาจจะให้เราไม่ได้ในสิ่งนี้นะคะเพราะอย่างที่เน้นเลยว่าถ้าจะไปต่อกับคนคนนี้นะคะเราอาจจะต้องใจเย็นและจะต้องอดทนเขาให้มากๆแต่บอกเลยว่าความอดทนนะคะถ้าความอดทนของคุณมากพอแล้วคุณเข้าใจเขามากพอบอกเลยว่าปลายทางความสัมพันธ์คุณมีความสุขแน่นอนคุณได้สมหวังแน่นอนค่ะ